บุคคลที่จมลงคราวเดียวแล้ว ก็เป็นอันจมอยู่เองเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ประกอบด้วยอกุศล ฝ่ายดำโดยส่วนเดียวภิกษุทั้งหลายบุคคล ที่จมลงคราวเดียวแล้ว เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างนี้เลยความหมายคือ ให้ พูดได้ว่า มีแต่กามมีแต่พยาบาทบาทเบียดเบียนอย่างเดียวอ่ะเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะ อิจฉาเขาริษยาเขาเห็นเขาดีกว่า นั่นแหละ ต่างๆพวกนี้ที่ทำอกุศลอย่างเดียวอ่ะแล้วจะพูดว่ามีแต่จมอย่างเดียว จมอย่างเดียว นั่นนะครับพอมาที่สองนี้ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมา แล้วกลับจมลงไปอีกเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วคือเขามีศรัทธาดีมีหิริดีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีและปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธาหิริโอตัปปะวิริยะและปัญญาของเขานั้น ไม่ตั้งอยู่นานไม่เจริญขึ้น เสื่อมไปฝ่ายเดียวภิกษุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีกเป็นอย่างนี้เลย บุคคลนี้คือมาฟังธรรมครั้งหนึ่ง หรือสองครั้ง พอไปเจอความโลภไปเจอความ เอ่อก็เรียกว่าความหลงไปเจอความก็เรียกว่าอกุศลนะ อยู่ไม่นาน จมอีก นึกออกไหมครับนึกออกนะอ่า และบุคคลที่สาม ภิกษุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างไรบุคภิกษุทั้งหลายบุคคล บางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วคือเขามีศรัทธาดีหิริดีโอตัปปะดีวิริยะดีและปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย ส่วนศรัทธาหิริโอตัปปะวิริยะและปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมลงไม่เจริญขึ้น ไม่เจริญขึ้นคงที่อยู่ภิกษุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างนี้เลยว่าหมายว่าบุคคลนี้คือ ฉันก็มีเงินมีทองฉันครอบครัวสบายดีลูกก็เป็นหมอลูกก็เป็นราชราชการสบายดีฉันก็ไม่เบียดเบียนใครฉันไม่ทำบาปทำบุญกับอ่าฉันไม่ทำบาปทำฉันก็ไป ทำบุญทำแต่เขาไม่รู้อริยสัจสี่ เขาไม่รู้อริยสัจสี่ไงครับพอความ แก่ความเจ็บความตายมานั่นแหละครับเขาก็จมลงอีก เนี่ยทีนี้เราทุกคนเราต้องเป็นเราต้องเป็นให้ได้ในในภพในชาตินี้ คือโสดาบัน ที่สี่นี่คือโสดาบันเข้าใจนะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ เดี๋ยวเอ่อยังไงครับเนี่ยเนี่ยพันเตแกช่วยช่วย คือโสดาบันนี่คือพูดได้ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูรอบๆเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วคือเขามีศรัทธาดีหิริดีโอตัปปะดีวิริยะดีและปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะละสังโยชน์สามได้ สิ้นไปเขาเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยง เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในกาลเบื้องหน้าภิกษุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูรอบๆเป็นอย่างนี้เลย ละคือในนัยยะคือละสังโยชน์สามนี่โสดาบันมันมีห้าห้าสิบปายนะใช่ไหมอาจารย์ผมจำได้แต่ละสังโยชน์สามคือหนึ่งตัวที่หนึ่งคือ ไม่ คิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารนะ ใช่ไหมครับ